สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิรัตนาศีลห้าปกป้องหน่อยครับ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มาตาติยัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุเชิญตั้งนะโมพร้อมๆกันครับถวายกันเทศ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง โหตุ ทุติยัมปี สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง โหตุ ตาติยัมปี สุทินัง วัตเมธานัง วัตถุทานังปัจจยทานังนิพพานังโห ตุพระมาชลีอันทิวลังอายาจตา สันติสัตตาปรคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะหิธัมโม อะธัมโมจะอุโภ สมวิปากิโน อะธัมโมนิระยังเนติธัมโมปาเปติสุขตินติติณโอกาสต่อแต่นี้ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา น้อมนำเอาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อฉลองศรัทธา ส่งเสริมสติปัญญา ท่านสาธุชนทั้งหลายโดยเฉพาะเจ้าภาพนะที่ได้ มีคนในครอบครัวได้เสียชีวิตลง คือน้องชาย น้องชายของผอ.คุณหมอนายแพทย์ปริญญาพงศรีทองนะได้เสียชีวิตลง ก็เป็นเรื่อง ปกติเป็นเรื่องธรรมดาทุกคน นะแม้แต่ พระคุณเจ้าก็ไม่สามารถอยู่ได้นะ อันนี้เป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เป็นเรื่องของธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ชำรุดเสียธาตุใดธาตุหนึ่งก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เสียชีวิตไป นั้นก็ปราศจากวิญญาณ หรือ หมดบุญในตามหลักของพุทธศาสนา ทั้งนี้ทั้งนั้น การอนุเคราะห์สงเคราะห์ในฐานะที่เป็น คนในครอบครัวเดียวกัน หรือจะเป็นพี่น้องนะ สายเลือดเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นผู้อนุเคราะห์นะผู้อนุเคราะห์ ผู้ที่ ช่วยกันนะจรรโลงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ พระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าการเสียชีวิตลงครั้งหนึ่งนั้น เป็นโอกาสให้เราได้ทำทักษิณาทานนพกิจ หรือ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่เปตชน ทำไมจึงต้องบอกเปตชน เพราะว่าอบายภูมิสี่นั้นก็จะมีชลาพุชะ อัณฑชะ สังเสทชะ และโอปปาติกะ โดยภาษาบาลี ที่เราจะบำเพ็ญบุญกุศลได้นั้นก็คือ อุบัติเกิดเป็นของนะไม่ได้เป็นของฝืดเคือง และเป็นของน้อย ซ้ำยังประกอบไปด้วยความทุกข์ ก็อธิบายความว่าบรรดาสัตว์ที่เกิดมา ทำไมจึงเรียกว่าสัตว์ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งนะคุณโยมเขาไม่เรียกมนุษย์หรือชื่อเรา มีสิ่งสิ่งหนึ่งเข้าไปยึดขันธ์ห้า อันนี้เป็นของเรา อันนี้เป็นตัวเรา อันนี้เป็นจิตเรา นะ อันนี้เป็นร่างกายของเรา แต่ถ้าถามว่าปัจจุบันนี้เป็นร่างกายของเราไหมเขาบอก ปัจจุบันนี้เป็นร่างกายของเรา แต่ในอนาคตมันไม่ใช่ นะเพราะธาตุทั้งสี่มันเปลี่ยนแปลง องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ยึดติดตรงนี้โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายา สา ทุกขเนี่ยอริยสัจทั้งสี่นี้ที่คุณพระพุทธเจ้าค้นพบเจอแล้วท่านก็ปล่อยวาง ในธาตุทั้งสี่ ไม่ยึดติด อยู่เหนือนะอยู่เหนือธรรมชาติ ท่านตรัสรู้ตั้งแต่อายุ35และต่อมาท่านก็ได้ประกาศศาสนา ท่านก็ดำรงอยู่ด้วยอมฤตธรรม ธรรมฝ่ายที่ยังไม่ต้องศึกษา ที่ไม่ต้องศึกษาก็เรียกว่าอสังขตธรรม หมายถึงว่าโลกุตตรธรรมนั่นเองเป็นธรรมฝ่ายนิพพานนะท่านอยู่เหนือความทุกข์อยู่เหนือความสุข อาศัยอมฤตธรรมอาศัยฌานอาศัยสมาธิอาศัยสมาบัติเพื่อประกาศศาสนา มีชนมายุได้80 ชันษา ท่านก็ไม่สามารถอยู่ได้ ท่านพยายามนิมิตหมายนะคุณโยมนิมิตหมายให้พระอานนท์นั้นได้รู้ถึง16 ครั้ง เพื่ออะไรคุณโยมเพื่อให้อาราธนาพระพุทธเจ้า ให้ได้โปรดญาติโยมอยู่หินะอยู่หิแต่พระอานนท์นั้นไม่ทราบ นะไม่ทราบความหมาย เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสกับอานนท์ว่าหมดเวลาแล้วนะที่เราจะ อยู่ถึงเวลาของเราแล้วเพราะว่ามารนะได้มาดลจิตดลใจ นะมาได้อาราธนานิมนต์ ให้ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะปรินิพพาน ทั้งทางด้านร่างกาย และก็ด้านจิตใจ นะ เพราะฉะนั้น ท่านจึงตรัสเตือนพระภิกษุอยู่ตลอดเวลา เมื่อในวาระสุดท้ายใกล้ดับขันธ์ปรินิพพานว่าภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีใครสามารถบังคับได้ แม้แต่เราเกิดมาท่านบอกว่า อายุ ปฏิสนธิแล้วนะคุณหมอปฏิสนธิแล้วก็ไม่สามารถบังคับให้เจริญเติบโต ไม่ได้ เพราะเป็นธรรมชาตินะของธาตุทั้งสี่ เมื่อมีจิตวิญญาณเข้าไปครอง เบญจขันธ์นั้นก็จะต้องเจริญเติบโต นะแม้นยังไม่บรรลุนิติภาวะ ที่เราเรียกว่าเป็นทารกน้อย การเจริญเติบโตนั้นเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ของธรรมชาติของการพัฒนาการ ของธาตุ ทั้งสี่ เมื่อมีจิตวิญญาณเข้ามาครอง ก็มีการวิวัฒนาการ นะมีสติมีปัญญามีสมอง เจริญเติบโต ตามหลักของวิทยาศาสตร์ นะตามหลักของวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ แต่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าความทุกข์นะ ความสุขที่เกิดภายในใจของทุกคนนั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้มีแต่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่ได้ตรัสรู้นะได้ตรัสรู้ตรงนี้คนเราที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะนะยัง มีความโลภมีความโกรธมีความหลงเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาแล้วเมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องปฏิบัตินะเพื่อให้ อยู่ในสังคมได้อยู่ในครอบครัวได้ นะอยู่ใน หน่วยงานต่างๆได้ เพราะอะไรเพราะมี ความรู้ของเรานั้นเป็นเพื่อน นะกัลยาณมิตรที่ดีองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าก็คือความรู้ของเรานั่นเองเป็นกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรที่นี้ก็หมายถึงสิ่งที่เรารู้ตามความเป็นจริงนะและเราก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานั้นตรงกับที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าเป็นอนิจจังเป็นทุกขังและก็เป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่สามารถบังคับได้นะไม่สามารถบังคับได้ เพราะฉะนั้น ท้ายที่สุดนี้เทศนาวสานี ในที่สุดแห่งการเทศนาอาตมาภาพก็คงจะไม่กล่าวให้เนิ่นนาน นะไม่กล่าวให้เนิ่นนานไปกว่านี้บุญกุศลต่างๆที่ครอบครัวนะ ลืมนามสกุลไปแล้วของนะคุณหมอผอ.ผู้อำนวยการและ คณะคุณหมอที่มาร่วมงานทั้งหมดนะ ที่มาช่วย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่มาให้กำลังใจผู้วายชน ซึ่งเป็นการตอบแทนในฐานะที่ร่วมงานกัน ในฐานะที่เป็นญาติกัน ในฐานะที่เป็นพี่น้องกัน นะแล้วก็ในฐานะที่เป็นญาติของพระศาสนาเพราะฉะนั้น การทำบุญทำกุศลตามหลักขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้ว่า บุญกุศลเท่านั้นนะที่จะรักษาชีวิตและจิตวิญญาณของเราเอาไว้นะ จิตวิญญาณของเราเอาไว้ได้อาหารหล่อเลี้ยงร่างกายอย่างเดียว นะอาหารหล่อเลี้ยงร่างกายอย่างเดียวทำไมจึงหล่อเลี้ยงร่างกายอย่างเดียวเพราะร่างกายไม่มีปฏิกิริยาไม่สามารถรู้ว่า ไม่สามารถรู้ว่าอันนี้ เจ็บปวดอะไรเนี่ยไม่รู้นะคุณโยม องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าธาตุก็คือธาตุไม่สามารถรับรู้ว่าสิ่งที่เจ็บที่ปวดที่นึกที่คิดเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับร่างกายคนละส่วนกันนะร่างกายไม่ได้คิดส่วนที่คิดนี่คือจิต วิญญาณ นะจิตวิญญาณเป็นตัวคิดนะที่เราเรียกว่าจิตมโนวิญญาณก็คือตัวเดียวกันแต่คนละความหมาย ถ้าจะชี้แจงให้เนิ่นนานให้เข้าใจมันก็วันก็ไม่หมดนะคุณโยม คำว่าจิตมโนวิญญาณนี่ก็คือตัวเดียวกันนะตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาตมาภาพได้นำมาชี้แจงเพียงสั้นๆนะให้เราได้ศึกษาและทำความเข้าใจนั้นก็ เพื่อไม่ให้เรานั้น เข้าไปยึดกับสิ่งที่ ไม่เป็นความจริงนะไม่เป็นความจริง ไม่เป็นความจริงในที่นี้ก็หมายถึงว่าไม่สามารถบังคับได้นะ เราไม่สามารถบังคับให้ไม่ให้เราแก่ก็ไม่ได้ ไม่สามารถบังคับไม่ให้เราเจ็บก็ไม่ได้ เราจะได้ยินอยู่ตลอดเวลาว่าการเกิด การแก่ การเจ็บ และการตาย เป็นของ ธรรมดา นะเป็นของธรรมดา เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วและตั้งมั่นอย่างนี้แล้วอาตมาเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดมีความเข้าใจเกี่ยวกับหลักคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอให้เจริญในธรรมขอให้เจริญในสติขอให้เจริญในปัญญาขอให้คุณสมบัติของคุณบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาจงมานะปกปักรักษานะจงปกปักรักษาชีวิตและจิตใจ ของแต่ละคนนะด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสาธุสาธุ
ความยกไปแล้ว